คุณผู้ชมครับ ถ้าดูๆแล้วช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายหรือว่าปลายเทอมของรัฐบาลชุดนี้แล้วนะครับทำให้เราได้เห็นภาพของหลายพรรคการเมืองต่างเดินหน้าทำกิจกรรมทางการเมืองมากขึ้น และวันนี้เราได้เห็นภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเดินออกกำลังที่สวนลุมพินี พร้อมกับพูดคุยสะท้อนปัญหาร่วมกับสมาชิกชมรมต่างๆด้วยนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยกันบ้างไหมคะ สุดสัปดาห์นี้ค่ะลงพื้นที่ภาคใต้นะคะไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในพื้นที่จังหวัดพังงาหวังที่จะปักหมุดได้ที่นั่งเก้าอี้สสของพรรคในรอบ ยี่สิบ ปีในพื้นที่ภาคใต้นี่แหละค่ะ ขณะที่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ปฏิเสธว่าอดีตรัฐมนตรีอักษรย่อสจ่อนั่งเก้าอี้แคนดิเดตของพรรคแล้วก็จะนั่งเป็นเก้าอี้นายกคนที่ สามสิบ ค่ะ พรรคเพื่อไทยนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแกนนำพรรคลงพื้นที่พบกับผู้ประกอบการขนส่งประมงและธุรกิจการท่องเที่ยว สาม จังหวัดอันดามันค่ะคือภูเก็ตพังงาและกระบี่เพื่อรับฟังการสะท้อนปัญหารวมถึงความต้องการของผู้ประกอบการในการยกระดับการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ นอกจากนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยก็ยังลงพื้นที่พบปะประชาชนผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าเพื่อรับฟังถึงสภาพปัญหาต่างๆก่อนที่จะนำมาจัดทำเป็นนโยบายเพิ่มเติมพร้อมกับเปิดเวทีปราศัยใหญ่บริเวณพื้นที่อุทยานพระนารายณ์อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา มาครั้งนี้ไม่มาเปล่านะคะตั้งเป้าหมายได้สสพื้นที่ภาคใต้ในรอบ ยี่สิบ ปีด้วย นางสาวแพทองธารก็ปฏิเสธข่าวด้วยนะคะถึงอดีตรัฐมนตรีอักษรย่อสอเสือหรือว่าที่หลายคนคาดเดาว่าเป็นนายสุรเกียรติเสถียรไทยว่าจะมานั่งแคนดิเดตนายกของพรรคค่ะ
คือใครอะคะ คือใครอะไม่เข้าใจว่า
เขาให้อักษรย่อมาว่าเป็นสอเสือ
อาใช่เหรอ งั้นฝากฝากขออักษรตัวต่อไปด้วยแล้วกันค่ะไม่ทราบจริงๆอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งได้ยินมาก็ ไม่ทราบเลยค่ะสอเสืออะไรนะสอเสือเห็นเขาใบ้อีกว่าสอเสือตัวใหญ่
ใช่ เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีในพรรค
อืม
มีคนก็ทายว่าคุณสุรเกียรติ์ เสถียรไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ได้คุยด้วยค่ะ
ขณะที่วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ใช้ช่วงเวลาวันหยุดครับเดินออกกำลังกายพร้อมกับไปร่วมพูดคุยกับสมาชิกชมรมต่างๆภายในสวนลุมพินีด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีแบบนี้ครับทั้งนี้ตลอดเส้นทางการเดินทางออกกำลังกายประชาชนก็ส่งเสียงให้กำลังใจในการทำงานบอกว่าขอให้สู้ๆกับทุกสถานการณ์แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญขอให้ได้รับการเลือกตั้งได้นั่งเก้าอี้นายกคนที่ สามสิบ ด้วย
มาดูอีกคนนึงค่ะหายหน้าไปนานจากหน้าสื่อนะคะนางนฤมลพินโยสินวัฒน์แกนนำพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปพบปะประชาชนและผู้นำชุมชนค่ะพร้อมกับเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในพื้นที่ด้วย และภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเปิดนโยบายฉบับเต็มเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบหวังที่จะแก้ปัญหาให้ตรงกับความต้องการของประชาชนค่ะหลังจากก่อนหน้านี้เปิดนโยบายบัตรสวัสดิการประชารัฐเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
ขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติครับออกมาย้ำถึงความพร้อมกับสนามเลือกตั้งใหญ่และโดยผลงานการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลชุดนี้ก็เชื่อบอกว่าจะเป็นแรงผลักดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคจะได้กลับมานั่งเก้าอี้นายกอีกครั้งหนึ่ง ไปต่อกันที่พรรคประชาธิปัตย์ครับวันนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคไปเปิดศูนย์เลือกตั้งเขตหลักสี่แล้วก็เตรียมส่งพลตำรวจตรีวิชัยสังคประภัยหรือว่าผู้การแต้มลงสมัครรับเลือกตั้งพร้อมเปิดตัวรัศมีทองสิริภัยศรีหรือว่าลูกหมีนางแบบและนักแสดงซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเข้าร่วมงานทางการเมืองกับพรรคในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยครับ